เบื้องหลังการถ่ายงาน World Expo สองพันยี่สิบห้า ของทีม นักเก็ต จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างไปดูกันครับ กล้องตัวแรกใช้ Sony เอ หกพันสาม เลนส์ สิบแปด ร้อยห้า เอฟ สี่ เลนส์ครอบจักรวาลสำหรับถ่ายวิดีโอ สามสิบห้า หนึ่งจุดแปด และ สิบสาม หนึ่งจุดสี่ สำหรับถ่ายกลางคืน กล้องต่อมาเป็น Fujifilm เอ็กซ์ ที ไฟว์ นะครับผม เลนส์ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ เทเลเลือกใช้ ห้าสิบ สองร้อยสามสิบ นะครับ ไว้ถ่ายจากที่ไกลๆ ส่วนเลนส์ normal เลือกเป็น สิบแปด ห้าสิบห้า นะครับผม เผื่อไว้เป็นสำรอง ตัวต่อมาจะเป็น Lumix เอส ห้า ตัวนี้สีสวยมาก ใช้กับเลนส์ Canon สิบเจ็ด Shift ต่ออะแดปเตอร์ อี เอฟ ทู แอล Mount มุมกว้างกำลังดี กล้องถ่ายเบื้องหลังนะครับ ก็เป็น GoPro Hero สิบเอ็ด ติดตัวไว้ตลอด ส่วนไมค์ wireless เราเลือกใช้ของ ดี เจ ไอ ตัวเล็กใช้ง่ายไม่เวอร์วังมากขณะใช้งาน นี่ก็เป็นอุปกรณ์ถ่ายงาน World Expo ของ นักเก็ต นะครับผม แต่ใครมาญี่ปุ่นขาดไม่ได้เลยคือน้ำดื่มและร่มเที่ยวให้สนุกนะครับ